สวัสดีครับผมเอ็มศิษย์หลวงปู่ทิมครับ วันนี้ผมมีโอกาสได้จะไปเช่าเหรียญปกจ้อยหลวงปู่ทิมครับ มีพี่ชายท่านหนึ่งโทรนัดผมให้ไปดูพระ ดูจากรูปก็ ตกลงราคากันแล้วนะครับ ตกลงกันไว้ที่54,000เดี๋ยวไปดูจริงๆว่าแท้ไหม เดี๋ยววันนี้ผมเตรียมเงินไป100,000 บาท เดี๋ยวจะไปดูครับว่าจะได้เช่าปกจ้อยกันไหมวันนี้ เดี๋ยววันนี้ผมจะไปตามหาพระแท้ที่ไหนกัน เดี๋ยวจะพาไปดูกันครับ นี่ตอนนี้อยู่พัทยากลาง เดี๋ยวจะออกไปดูพระกันนะครับ ตอนนี้อยู่บางปะกงแล้วนะครับใกล้ถึงบางปะกงแล้ว กำลังหลุดจากชลบุรี
ครับผม ไปซื้อมายังอยู่นะตอนนี้เป็นหนุ่มนะโอ้ ซื้อมา53,500ซื้อมาปีหนึ่ง แล้วมาขายเราถ้าเราซื้อพี่ได้500หักค่าน้ำมันรถก็จบแล้ว ก็เท่ากับเจ้าเจ้า
ส่วนวันนี้ไม่ได้อะพี่ หน้านิดหน่อยหน่อยครับพี่หน้าใหญ่ด้วยไงพี่
พี่จะไม่ยอมขาดทุนอยู่แล้ว หน้าเล็กพี่ไม่ซื้อเลยนะ
ครับ
หน้าเล็กพี่ไม่ซื้อเลยเมื่อก่อนพี่ก็บ้าต้องเอาหน้าเล็กแต่เดี๋ยวนี้นะหน้าเล็กพี่ไม่ซื้อเลย
ครับ
เพราะพี่ต้อง
แต่หน้าเล็กมันแพงกว่าไงพี่เดี๋ยวนี้
เอาแพงทางเขา
อ๋อ
ก็เจอแต่ละคนมาที่เล่นนะ คนระยองเก็บหน้าใหญ่ขายหน้าเล็กหน้าเล็กก็ไม่เอาเลย
อ๋อ
เราก็เลยตามเขาเราก็ไม่เอาเราก็ไม่เอาเหมือนกันหน้าเล็กเราก็ไม่เอา เราซื้อแต่ของแรงๆมาเราไม่เคยได้ของถูก ขอถ่ายคลิปก่อน ถ่ายคลิปแบบไหนก็อยู่ ถ่ายวิดีโอแล้วอะไรไม่ถ่ายวิดีโอแล้ว
พี่ไอ้หนุมานมันหย่อนกว่านั้นไม่ได้อะพี่ หนุมานอะ
ซื้อแต่ต้นมาซื้อมา170,000ใบมี
อ๋อ
ซื้อต้นท่าพระจันทร์มา
ต้นท่าพระจันทร์นะพี่
แล้วเร็วๆเนี่ย
พี่ซื้อที่ร้านทิพย์หรือซื้อที่ไหนอะพี่
ซื้อเว็บเดียว เว็บอยู่เว็บอะไรเว็บท่าพระจันทร์
ซื้อนะพี่ อ๋อ
54แล้วก็ทำไงรู้ป่ะทำงี้
เนี่ยพี่
ขอบคุณครับ
เจ๊ถ่ายได้แล้ว
ขอถ่ายรูปกันนะครับหนึ่งสองแชะ
ตอนนี้ผมก็ได้กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ วันนี้ได้เช่าเหรียญปกจ้อยหลวงปู่ทิม มาหนึ่งองค์นะครับ เช่ามาจากพี่ชายคนนั้นนะครับ ที่วันนี้ผมไปเอามา ก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ เพจผมก็เอ็ม ศิษย์ปู่ทิม
ตามพี่ไว้
Facebook ผมก็ธนวัฒน์ศรีบางนะครับ
รับของคนเลย
แล้วก็ ช่อง YouTube ฝาก
เดี๋ยว
กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ
เช็คตังค์ก่อนพี่
ฝากกดไลค์กดติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับพี่ๆในคลิปนี้ก็ขอ
เดี๋ยวเพื่อไม่ นั้นไม่ได้อะพี่
ผมซื้อต้นมาซื้อมา170,000 ใบมี
บารมีหลวงปู่ทิม ปกปักรักษาคุ้มครองพี่ๆทุกท่านนะครับ
ซื้อต้นท่าพระจันทร์มา
ขอให้พี่ๆ
ต้นท่าพระจันทร์
แล้วเร็วๆเนี่ย
ทุกท่านเฮงรวยๆเดินทางไปไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยครับ
พี่พระอาทิตย์จะซื้อไหนพี่
อยู่ไอ้ท่าพระจันทร์
คลิปนี้ก็ฝาก เพียงไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวมีคลิปหน้า
แล้วก็ทำไงรู้ป่ะ ทำงี้
ติดตามผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมไปเช่าพระอะไร เดี๋ยวผมจะถ่ายทำให้ดู ว่าพระหลวงปู่ทิม
เดี๋ยวพี่ขอถ่ายรูปกันนะครับหนึ่งสอง
มีหลายรุ่นนะครับ เดี๋ยวถ้าผมมีโอกาสเนี่ยจะ
หนึ่งสอง
มาถ่ายให้พี่ๆได้ชมกันครับ
ไป
คลิปนี้ก็ขอเพียงจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ